สินค้าตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือบอร์ด IOXESP32 ครับ เป็นบอร์ดพัฒนา ESP32 ที่ทำมาเพื่อทดแทนตัวบอร์ด Node MCU 32S นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่กำลังจะเลิกผลิตในเร็วๆนี้ เพื่อให้ร้านเนี่ยยังมีบอร์ด ESP32 เนี่ยจำหน่ายอยู่นะครับ จึงต้องทำบอร์ดขึ้นมาเองในแบรนด์ของตัวเองด้วยนะฮะเพื่อสามารถแก้ปัญหาเรื่องเลิกผลิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นร้านเนี่ยก็จะผลิตตัวบอร์ดนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทั้งหมดก็จะผลิตใหม่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ มันเป็นบอร์ดพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์ ESP32 นะครับ IC ที่ใช้เนี่ยจะเป็น IC ESP32 นะครับ ตัว IC เนี่ยก็จะมาพร้อม Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ แล้วก็มีตัว Bluetooth 4.2 นะครับภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวโปสเตอร์ที่เป็น pin out นะครับ บอกตำแหน่งขาของตัวบอร์ดว่าตัวบอร์ดเนี่ยมีช่องเสียบ SPI อยู่ตรงไหนบ้าง มีช่องเสียบ I2C อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกได้ว่าช่องไหนเป็น Input Output ได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะตัว pin out นี่ก็จะบอกได้นะครับในกล่องก็จะมีในชุดสินค้านะครับ ก็จะมีกล่องแล้วก็มีตัวแผ่นโปสเตอร์ pin out นะครับ แล้วก็จะมีตัวบอร์ด IOXESP32 นะครับ ส่วนตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยใช้ IC LDO กระแสที่จ่ายได้นะครับอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์นะฮะ สามารถจ่ายไฟเลี้ยงตัวโมดูล ESP32 Volume 32 ได้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายกระแสให้กับตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปได้นะฮะ เช่น LED หรือสวิตช์อะไรพวกนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กระแสมากๆ เช่นมอเตอร์เนี่ยจำเป็นต้องจ่ายไฟเลี้ยงเพิ่มที่ช่อง 5 โวลต์นะครับ หรือว่าแยกแรงจ่ายไปเลยนะฮะ สวิตช์ที่บอร์ดนี้มีนะครับ ก็จะมีสวิตช์รีเซ็ตกับสวิตช์บูตนะฮะสวิตช์ IO 0 นะครับเผื่อกรณีที่บอร์ดไม่สามารถเข้าโหมดอัปโหลดได้อัตโนมัตินะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้ IO 0 นะครับ แต่ว่าตัวบอร์ดนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย test โดยการใช้กับคอมเพื่อผมเนี่ยนะครับ test อัปโหลดโดยไม่กดปุ่มแล้วนะฮะ สามารถใช้งานได้ทุกบอร์ดนะฮะ ตัว IC นะครับที่เป็น IC อัปโหลดนะครับ ใช้เบอร์ 2104 นะครับ จาก Silicon Lab นะครับ คอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows ส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องลง driver นะฮะ เสียบเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีแรมอยู่ มี ROM อยู่นะครับ 4 เมกะไบต์นะฮะ แล้วก็มีแรมอยู่ 520 กิโลไบต์นะครับ ตามที่ ESP32 มีนะฮะ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับตัวโปรแกรม Arduino IDE นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับ MicroPython แต่ว่า MicroPython เนี่ยสามารถใช้ได้กับโปรแกรมที่มีขนาดเล็กเท่านั้นนะฮะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้แรมมันน้อยนะฮะถ้าเกิดว่าไปใช้กับ MicroPython เนี่ย ตัวแกนของมันนะตัว core ของ MicroPython เนี่ยมันแทบจะใช้แรมไปหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น MicroPython ก็ใช้ได้แต่ว่าก็จะ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นมากกว่านะฮะ ถ้าเกิดว่าจะใช้กับ MicroPython เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ บอร์ดของ WeMOS หรือว่าบอร์ดของยี่ห้ออื่นที่มี PSRAM ในตัวได้นะฮะ ตัวนี้คือ ตัวจริงนะครับหน้าตาของมัน ตัวนี้นะครับเป็นโมดูล ESP32 นะครับเป็นตัวโมดูลหลักข้างในมีไมโครคอนโทรลเลอร์ ESP32 อยู่มี Wi-Fi แล้วก็บลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ตัว Micro USB นะครับสำหรับอัปโหลดโปรแกรมและกระจายไฟนะครับจากคอมพิวเตอร์มี LDO สำหรับจ่ายกระแสไฟฟ้า 500 มิลลิแอมป์อยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว ทรานซิสเตอร์นะครับเป็นวงจรอัปโหลดเข้าโหมดอัปโหลดอัตโนมัตินะครับ มีหลอด LED อยู่2ดวงก็คือมีหลอด LED ที่ต่ออยู่กับ IO5 นะครับแล้วก็มี LED PWR นะครับ PWR เป็นไฟ power นะฮะ เมื่อเสียบไฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ไฟ power ก็จะติดค้างนะครับไฟ power เนี่ยจะเป็นสีส้มนะฮะส่วน IO5 เนี่ยจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ มีสวิตช์อยู่2ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ reset นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ IO0 นะครับ ตัวขนาดของบอร์ดนะครับเทียบกับ protoboard เนี่ยก็จะ เมื่อเสียบลงไปกับตัว protoboard แล้วนะครับก็จะเหลือช่องสำหรับใช้งานเนี่ย ข้างละ 1ช่องนะครับ เป็นขนาดเท่ากับบอร์ด ESP32 มาตรฐานนะครับสามารถใช้แทนตัว Node 32 Live หรือว่าใช้แทนตัว Node MCU 32S ได้เลยนะฮะ ตำแหน่งขากับขนาดเนี่ยเท่ากันนะฮะ สามารถเอาไปเสียบบนบอร์ดเป็นอาจจะเป็นบอร์ด base ที่ทำขึ้นมาเองนะครับสามารถเอาไปเสียบได้นะฮะ ระยะขาตรงกันถ้ากรณีไฟไม่พอก็สามารถจ่ายไฟ5โวลต์ได้เข้าได้ที่จุดนี้นะฮะจุดนี้มีไฟมีช่องสำหรับต่อไฟ5โวลต์อยู่ แล้วก็มีช่องไฟออก 3.3 โวลต์นะครับสำหรับเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีกาวอยู่ตรงนี้ การพัฒนานะคะใช้ Arduino IDE ได้นะครับ แรง โอ้โหไฟ การพัฒนาสามารถใช้ Arduino IDE ได้นะครับ อันนี้ผมเสียบ USB เข้ากับคอมนะฮะ แล้วก็ ที่คอมนะครับจำเป็นจะต้องไปลงตัว Arduino ESP32 Core นะครับESP32 Core for Arduino นะฮะ ที่หน้า GitHub ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่เข้าใจว่าวิธีการลงเนี่ยลงยังไงสามารถดูได้ที่เอกสารการใช้งานของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เอกสารการใช้งานของตัวบอร์ดตัวนี้นี่จะอยู่ที่ ถ้าตามในหน้าเว็บนะครับ ก็ลงลิงก์ไว้แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะ กดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวบอร์ดนะครับ มีวงจร มี library มีไฟล์รูป pinout นะฮะ แล้วก็มีการใช้งาน IO ESP32 เข้ากับ Arduino IDE นะครับ มีตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม การเพิ่มบอร์ดนะฮะ แล้วก็การอัปโหลดโปรแกรมตัวอย่าง Blynk นะครับ สามารถทำตามเอกสารตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างเดี๋ยวผมจะทดลองอัปโหลดโปรแกรมไฟกระพริบนะครับ ก็กดไปที่ example นะครับ basic แล้วก็ Blynk นะครับ ไปนะฮะ แล้วก็ขาของ LED นะครับ อันนี้ขา LED อยู่ที่ขา 5 นะฮะ มีไฟสีเขียวอยู่ที่ IO 5 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นขา 5 ทั้งหมดนะฮะ เปลี่ยนเป็นขา 5 นะครับ ระยะเวลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสัก 300 แทนนะฮะ ให้มันกระพริบเร็วหน่อย แล้วบอร์ดนะครับ บอร์ดเลือกเป็นตัว ESP32 Dev Module นะฮะตัวนี้ หรือสามารถเลือกตัวบอร์ดที่เป็น ตัว Node 32S สามารถเลือกได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นตัว บอร์ด Node MCU 32S ก็เลือกได้นะฮะ ตัวนี้ก็เลือกได้นะครับ แต่อันนี้ผมเลือกเป็น ตัว ESP32 Dev Module นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ต นะฮะ เลือกเป็นพอร์ต 30 ความเร็วในการอัปโหลด สูงสุดนะครับ ไม่มีอะไรก็กดอัปโหลดนะครับ แล้วก็รอมัน compile โปรแกรมสักครู่นึงนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะอัปโหลดเข้าไปในตัวบอร์ด อันนี้กำลังอัปโหลดนะครับ สังเกตที่ตัวบอร์ดนะครับ ไฟสีเขียวก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนความเร็วเป็น 300 millisec นะครับ ถ้าแก้กลับเป็น 1 วินะครับ 1,000 millisec เนี่ย ระยะเวลาในการกระพริบเนี่ยก็จะ ช้ามากขึ้นนะครับ ไฟก็จะกระพริบช้าลงนะครับ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งที่ใช้ในการ test บอร์ดนะครับ ท่านที่ได้บอร์ดไปแล้วเนี่ยก็จะได้โปรแกรม ตัวนี้ ไปนะฮะ เพราะว่าจะต้องใช้เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัว Wi-Fi ใช่ไหมฮะ มันก็เลยจะต้อง test ว่ามันสามารถใช้ โปรแกรมส่วนของ Wi-Fi ได้ไหมนะฮะ เพราะส่วนตัวผมเนี่ยเคยเจอว่าตัวโมดูล ESP32 เนี่ย มันสามารถอัปโหลดไฟกระพริบได้ก็จริง แต่ว่า โปรแกรมที่เกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ มันทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องอัพตัว Wi-Fi สแกนเข้าไป test ด้วยว่ามันสามารถหา ตัว Wi-Fi AP เจอไหมนะฮะ ตัวกระจาย Wi-Fi เจอไหม ถ้าเจอก็แสดงว่าสามารถทำงานได้ปกตินะฮะ นี่รอโปรแกรม compile สักครู่หนึ่งนะครับ Compile เสร็จแล้วนะครับ เปิด Serial Monitor ขึ้นมา มันก็จะเริ่มสแกน Wi-Fi นะฮะ อันนี้ก็เจอ 2 อันนะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กผมเองนะฮะ แล้วก็ Access Point อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างของ การใช้งาน Wi-Fi นะครับ